ค,<ๆ>คนจะเยอะมนะากตามภาษาติดไปคงไม่เป็นไรเนาะได้สลับถูกใจแล้วนะคะเราจะพาเดินเดินไปทังูชกกำลังถึงกลับถึงบ้านพักแล้วกลับถึงบ้านหลังวัดแล้วกะก็เลย นะขึ้นมาถ่ายทอดสดมนาะเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจของแต่ละคนเนะวันนี้ฟังกฎใหม่ออกมานี่ก็อนะก็น่ากลัวแนะม่เปรเป็นไงเข้าบ้านหรือยังคะแม่เปรน,นะขอบคุณค่ะคุณซิมนะเดินทางปลอดภัยก็กำลังนะประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละแต่ว่าก็นั่งไปนั่งมาบนรถก็ง่วงก็เลยออารีวิวสองทาง,างให้เพื่อนๆดู หน่อยตอน,นช่มครึ่งนั่นแหละทํางานบ้านอะไรให้เสร็จก่อนเน,ะนเาะเพราะมาได้อ,อาหารได้ของฝากมาก็จะเตรียมอต้องขออภัยเนาะคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นผู้หญิงค่ะมาแล้ววันนี้มีครีเอเตอร์ผู้ชายเข้ามาเป็นเอ่อเป็นรายที่เนาะตอนไฟฟ้านี้จะเป็นซอยที่เราเข้ามาประจำเป็นซอยไปตลาดคลองชมกัน นะคะาความผสมกันไปยฉายให้เห็นตลาดความผมนะคะว่าความคุึกคัทกันเดยอะไรเพราะว่า,ก,า,าก,กินอาทิตย์หนึ่งกินอาทิตย์หนงที่เดินก็นได้วันละกิโลแ้่เดินมาเดินความสมตรงนี้นะคะเสื้อผ้ากาา็จะมาจับไม้ร้องเพลงได้คนเรา นะหาเงินด้วยการร้องเพลงเนี่ยก็เยอะใช้ความรู้ความสามารถที่มีได้อันนี้สมหวังแน่นอนเพราะมีคนชื่อสมหวังมาแล้วอีกหนึ่งคนสวัสดีค่ะคุณสมหวังลุนลาดนะสวัสดีปั่นอาหารไม่ครับไม่ค่อยสบายอ้าวไม่สบายหรออ่ะอรักษาสุขภาพนะลูกนะะนุ่มอ,า,อาร์ตบอกรักษาเอยหอมหอมปายปลา กิ่นปลาชยมาเลยหอมเพื่อเมืองจังวัดเจยภูมิเดี๋ยวก็มอชัยให้มอใจไปก่อนนะคะเบรกเบยกเบกเตเตอร์ๆๆที่เป็นเพื่อนอะก็จะเป็นเป็นผู้หญิงซะมากกว่าเนาะะแต่เขามีผู้ชายเออลืมไปมีมีคนนึงคืงอกำลังถึงกลับถึงบ้านพักแล้วกลับถึงบ้านหลังวัดแล้วะก็เลยนะ ขึ้นมาถ่ายทอสดสดเที่ยวที่เอ่อเกนคอยค่ะไปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะคุณสาวรนะไปตั้งแต่เมื่อวานบดีค้าคุณซิมปาจจุกกำลังจะรับขบวนาะส่งมาทางกระจกด้านหลังค่ะส่งมาทางกระจกด้านหลังก็จะให้เห็นนี่ไว้ใส่เท่าที่จําเป็นนะคะเท่าที่จําเป็นได้น้องสา,สาวซาวมนนี้ได้ขึ้นด้วยความต้องการเนาะ เราต้องการอะไรนะเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้มีทุกทุกๆนะคะาคารส่วนูกก็ซื้อไปโหวนะที่หวงังอยู่บนเส้นทางถนนสกลนครปลายทางสกลนครน้อง้ายไปนู่นแหละนะคะนะคะทธิการต่อติดนะคะแล้วก็นะมีคุณอยุธยาทิพนงนะคะมาเป็นนะครีเอเตอร์มาอยู่จนเสร็จงานมาช่วยนะมาก่อนวันหนึ่ง แล้วก็มาอยู่นจนงานบวชเติดจนนู่นหนาเช้าวนนขอบคุณเอเพื่อนเอโนพินตายทันโนขอบคุณหนุน่มเมืองฮอดยงตอนนี้ถึงแ้วถึงทางหนองแวงแล้วหนองแวงใกล้ๆจะเป็นตลาดคองถมแล้วนะคะทั้งจากเมืองสุรินมาด้วยน <c oughs> ี่ <c oughs> เห็นบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศของถมของเราประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละแต่ว่าก็นั่งไปนั่งมาบนรถก็ง่วงก็เลยเอารีวิวสองข้างทางให้เพื่อนๆดูหน่อยตอน,อนตางหน้าคนหลับจิตหลักใจจะซื้ออะไรก็อยู่ที่ความจำเป็นหกสิบบาทอย่าสี่สิบบาทเอาเอาหกกบ ผนไม่เสียฤทกร้องเพลงมันจะกินร้านขายปลาหากนกยูงแสงไฟสองนิดนึงขายนาฬิกาคลองถมรอบๆคนที่เราก็มาประจำเลย นี่เริ่มเห็นของถมแล้วนะคะเลยรงเดินส,นสดสู่ษสารม,มาแล้วนะก็จะมุ่งหน้านะสู่ครสวรรค์ของเราขนะ้างโนก,กับถึงบันนะโดยปลอดภัยแล้วค่ะนะหรือว่าเป็นการเดินทางที่มาราธอนเนาะรู้สึกจะออกจากเก่งคอยอะ่ะสองโมงเกือบสามโมงนะคะแล้วก็มาแวะโฟราช นะเ,รเรามาแวะโฟราล่า,าทำไรบ้างเนะเราเรามางานคะุณจันจีรากลับแล้วนะกูสมบังกลับแล้วไปเที่ยวนะไปเที่ยวแก่กงคอยตามเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็ถึงนะที่ที่ไทยยังยังไม่ได้ลงภาพนิ่งให้ดูว่านะหลวงพ่อพ้าใหญ่นะที่มองมองอยู่จุดไกลๆนะคะอยู่ตรงหยุดไปเป็นอะไรนะพ่อทำงานโรงงานนะแถวแก่งคอยนะแล้วมารู้จักกันอีกทีนึงคือ คือใครรู้ไหมที่สามนะแต่แรกจะเป็นน้องขุนเขากระเลียงนะหอดเชียงใหม่หนุ่มหอดนะคะแล้วก็นะล,ลูกนักเรียนเที่ยวที่เอ่อเก่งคอยค่ะไปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะคุณถาวรนวะไปตั้งแต่เมื่อวานัอดีค่าคุณซิมอาที์กำลังจะตกดินแล้วนะคะจะรอดูว่าครูผ่านไหมผ่านไหนรูปผ่านไหนหอมหอม สุดๆทางนี้ก็จะเป็นอาหารป่าอาหารพื้นบ้านขายผักสวยงามอันนี้คือสะท้อนเงามาจากกระจกนะคะสะท้อนเงามาจากกระจกมันก็จะสวยงามนะคะพี่พีชบอกว่นนี่น้องเพื่อนพ่อมาหากันบทลูกชายแต่เพื่อนมาหากับเราไปหาก็ต่างกันบัดดีต้า มาแล้วสาวเสื้อแดงอาการเสื้เสื้อแดงเขาเห็นครูถ่ายทอดสดอยู่ก็แอบ,บแอบบนะไม่ไม่ก้มหน้านะสงสัยกลัวครูถ่ายนะคะนี่เสื้อผ้ามือเดี๋ยวมาขายที่ตลาดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไข่ถัพถ่ายทอดสดจะสมเวลายี่สิบนาทีก็ยังดีนะก่อนจะลงตลาดไปเดินไปเดินซื้อของ พอดีว่าตัวงอดเราวัิดีกาะหนุ่มอานแนก,การกต่ติดกู้วังจับมาแล้วนะคะพรุ่งนี้เป็นวันทํางานนะจะไปหาเลาะนะอยอีกไม่ได้แล้วมาแล้วเด้ยายแปลได้ได้มาจากที่พอออน้อยเอาเอาให้นั่นแหละแล้วกูสมบังก็โทรหาพออไอนให้พิมพ์คอมเมนต์นะก็จะไม่เห็นเห็นแค่ดวงตาเปิดเนะาะไม่พิมพ์คอมเมนต์มาอะคะก็นะเป็นไงทางทาง ทังจากเมืองสุรินมาด้วยนี่เห็นบรรยากาศไหมคะบรรยากาศของถมของเราที่เพื่อนเพื่อนรอห่องป้านเบืรอนี่โควังนะเลขสองโตแตกนะดวงตาขึ้นสิบเอ็ดดวงนะอยู่เป็นเพื่อนคนขับนะคะเป็นเพื่อนคนขับนะคนขับไอ้หนุ่มเสื้อลายหนุ่มคาวบอยนะคะหนุ่มคาวบอยกดให้เพื่อนเพื่อนนะได้พบปะกับเพื่อนเพื่อนตอนขากลับ สวัสดีค่ะคุณปูสมบังนะคุณท่ตาวีบ่าอ็สลัดช่วงนี้ขอะสลัดถูกๆสลัดถูกๆถูกๆถูกๆตงนี้น้อยนะที่จะนะได้ได้มาพบปะพูดคุยกันเนาะเวลาขึ้นเวทีจริงๆของคูหวังถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณเย่งคอยอ่ะสองโมงเกือบสามโมงนะคะแล้วก็มาแวะโกราช เรามาแวะโนล่าทำไรบ้างนะเราเรามาให้เพื่อนเพื่อนได้พบปะกับเพื่อนเพื่อนตอนขากลับสวัสดีค่ะคุณผูณสมบังนะคนที่ตาวีาว่ากอไม่พิมพ์คอมเมนต์กนะ็จะไม่เห็นเห็นแค่ดวงตาเปิดเนะาะขอไม่พิมพ์คอมเมนต์มานะคะก็นะเป็นไงทางทาง,งข,ายขงามยจะไปถึงร้านผัก มาเดินก็ได้ออกกําลังกายด้วยนะคะได้ออกกําลังกายไปด้วยได้ออกกําลังขาไปด้วยได้พบปะผู้คนลูกศิษย์มาทักทายเรา